สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มาถึง EP ที่ 200 แล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เอาเรื่องวิตามินซีมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังค่ะ เหตุที่หยิบเอาเรื่องวิตามินซีมาเล่าก็เพราะว่าวิตามินซีเหมือนวิตามินสารพัดประโยชน์ที่คนมักนึกถึงก่อนวิตามินชนิดอื่น และเป็นที่ใช้กันแพร่หลายทั้งในเด็กทั้งผู้ใหญ่ ใช้แบบรู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้าง กินแบบผิดๆถูกๆ ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง จึงไม่อยากให้คุณผู้ฟังใช้ร่างกายตัวเองเป็นหนูทดลองนะคะ แต่ถ้าจะใช้อะไรก็อยากให้พิจารณาชั่งน้ำหนักก่อนตัดสินใจว่าไหนเหมาะกับเรา คุ้มค่ากับการเสาะหามาทาน สำหรับคลิปนี้จะเล่าให้ฟังในภาพรวมทั้งหมดนะคะ แต่จะเพิ่มเติมอีกคลิปหลังจากนี้ โดยเน้นเฉพาะประโยชน์และข้อควรระวังโดยเฉพาะ ซึ่งจะได้เข้าใจมากขึ้น ถ้าใครมีเวลาก็เปิดฟังทั้งสองคลิปได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ฟังคลิปนี้คลิปเดียวก็ใช้ได้แล้วค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ วิตามินซีหรือกรดแอสคอร์บิกนะคะ เป็นวิตามินชนิดละลายน้ำที่มนุษย์ไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ โดยประโยชน์ของวิตามินซีมีมากมายนะคะ เช่น เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอจากอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยในการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อในร่างกาย ฟื้นฟูร่างกายหลังจากออกกำลังกาย เพราะช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ รักษาและป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิดหรือเลือดออกตามไรฟัน ช่วยลดอาการภูมิแพ้ ช่วยดูดซึมแร่ธาตุบางชนิดได้ดีขึ้น เช่นธาตุเหล็ก ทำให้แผลหายเร็วขึ้น ช่วยสร้างคอลลาเจน บำรุงผิวพรรณและก็ดีต่อสุขภาพของผู้หญิงนะคะ จากการศึกษาของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลพบว่าการรับประทานวิตามินซีเป็นประจำนะคะ ไม่สามารถป้องกันการเป็นหวัดได้ และก็ไม่มีผลลดความเสี่ยงในการเป็นหวัดเลยนะคะ ยกเว้นในผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ จะสามารถลดความเสี่ยงในการเป็นหวัดได้ถึง 50% แต่ถึงอย่างนั้นวิตามินซีก็มีส่วนช่วยลดความรุนแรง และลดระยะเวลาในการเป็นหวัดได้ค่ะ กล่าวคือจากที่เคยเป็นหวัดประมาณ 2-3 วันกว่าจะหายนะคะ เมื่อกินวิตามินซีเป็นประจำอาจเป็นหวัดเบาๆแค่ 1-2 วันก็หายแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังเป็นหวัดแล้วค่อยมากินวิตามินซีแบบนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะ ปกติเราจะได้รับวิตามินซีจากอาหารที่เรากินทุกวันอยู่แล้ว โดยเฉพาะใครที่ชอบกินผักและก็ผลไม้ แต่สัดส่วนวิตามินซีที่เราได้จากอาหารทั่วไปอาจไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย โดยเฉพาะคนที่จำเป็นต้องรับวิตามินซีเพิ่มมากหน่อย เช่นคนที่เป็นหวัดบ่อยๆ คนที่มีอาการภูมิแพ้ คนที่มีเลือดออกตามไรฟัน แพทย์จะแนะนำให้กินวิตามินซีเสริมนะคะ รวมทั้งผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำจำเป็นต้องกิน เพราะบุหรี่จะไปลดปริมาณวิตามินซีในร่างกายลงนะคะ เช่นเดียวกับคนที่ตั้งครรภ์หรือตั้งท้อง คนที่เตรียมตัวจะผ่าตัด หรือคนที่เพิ่งฟื้นจากการผ่าตัดนะคะ ก็ควรได้รับวิตามินซีเพิ่มในปริมาณที่มากขึ้น วิตามินซีที่วางจำหน่ายในตามท้องตลาดนะคะ มีอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน ซึ่งแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันไปดังนี้นะคะ รูปแบบเม็ดนะคะ มีขนาดตั้งแต่ 25-1,000 มิลลิกรัม แต่ขนาดที่ใช้ในผู้ใหญ่โดยทั่วไปจะมีอยู่ 2 ขนาดก็คือขนาด 500 แล้วก็ 1,000 มิลลิกรัม ข้อดีของเขาก็คือมีราคาถูกกว่ารูปแบบอื่นค่ะ แล้วก็มีหลายขนาดให้เลือก ข้อเสียก็คือเม็ดวิตามินมักมีขนาดใหญ่ทำให้กลืนลำบาก ซึ่งไม่เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาในการกลืนยายากนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบทานยาเม็ดมาตั้งแต่เด็ก หลังทานต้องดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ เพราะวิตามินซีรูปแบบเม็ดเนี่ยจะต้องใช้น้ำเพื่อช่วยในการแตกตัวมากกว่ารูปแบบอื่น แบบที่2คือรูปแบบแคปซูล ซึ่งมีทั้งชนิดแคปซูลแข็งแล้วก็แคปซูลนิ่ม โดยส่วนใหญ่การกลืนเม็ดแคปซูลเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่ารูปแบบเม็ดนะคะ เพราะตัวแคปซูลจะมีลักษณะลื่นๆ เมื่อกลืนพร้อมดื่มน้ำจะช่วยให้กลืนได้ง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่ทานวิตามินซีรูปแบบเม็ดไม่ได้ ข้อดีก็คือกลืนได้ง่ายและมีการแตกตัวดีกว่ารูปแบบเม็ด ข้อเสียมักมีราคาแพงกว่า ซึ่งถ้าผลิตในวัตถุดิบที่มีคุณภาพเท่ากันนะคะ แบบแคปซูลเนี่ยก็จะแพงกว่า รูปแบบเม็ดอมค่ะ แบบเม็ดอมเนี่ยจะมีขนาด 25 50 100 แล้วก็ 500 มิลลิกรัมนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการกลืนเม็ดยา แต่เนื่องจากวิตามินซีมีความเป็นกรด เมื่ออมบ่อยๆ อาจทำให้ฟันผุฟันกร่อนนะคะ เคลือบฟันบางลงได้ ข้อดีเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการกลืนเม็ดยา ข้อเสียคือถ้าอมบ่อยๆ อาจกัดเคลือบฟันและทำให้ฟันกร่อนได้ค่ะ รูปแบบเม็ดเคี้ยวนะคะ เป็นรูปแบบที่มีการแต่งสีแล้วก็รสชาติของวิตามินซีให้น่ากินขึ้น โดยเฉพาะรสหวานของน้ำตาลนะคะ เหมาะสำหรับเด็ก ซึ่งของเด็กเนี่ยเขาจะทำขนาดประมาณ 30 มิลลิกรัมนะคะ ส่วนวิตามินซีแบบเคี้ยวของผู้ใหญ่ก็จะมี ขนาด 500 มิลลิกรัม มีทั้งแบบที่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีน้ำตาลให้เลือกนะคะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการกลืนเม็ดยาค่ะ ข้อดีเหมาะสำหรับเด็ก เด็กกินง่าย มีสีแล้วก็รสน่ารับประทานค่ะ ส่วนขนาดที่ใช้ในผู้ใหญ่จะมีแบบปราศจากน้ำตาลให้เลือกซื้อด้วย ซึ่งก็เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการกลืนยาเม็ดนะคะ ข้อเสียมักมีน้ำตาลสูง หากทานบ่อยๆ ก็ทำให้ฟันผุได้ ไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการวิตามินซีนะคะ รูปแบบกัมมี่ก็คือคล้ายๆกับเยลลี่ค่ะ เขาจะมีรสชาติดีทานได้ง่าย คือก็เคี้ยวนะคะ ซึ่ง สามารถจะเคี้ยวหรืออมไว้ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าอมไว้เนี่ยเขาสามารถละลายในปากได้ ข้อดีข้อเสียก็คล้ายๆกับรูปแบบเม็ดเคี้ยวนะคะ เขาจะมีขนาด 125 แล้วก็ 250 มิลลิกรัม ข้อดีของเขาก็คือรสชาติดีเหมือนเยลลี่ทั่วๆไปค่ะ ทานง่าย มีปริมาณวิตามินซีกำลังดีก็คือ 125 แล้วก็ 250 มิลลิกรัม ข้อเสียก็คือราคาแพงกว่านะคะ แล้วก็มีน้ำตาล ทานแล้วอาจต้องระวังเรื่องของฟันผุ แล้วก็อาจเสี่ยงต่อการรับวิตามินซีเกินจากการที่เรากินเพลินๆได้นะคะ ต่อมาคือรูปแบบผงชงกับน้ำดื่มหรือแบบเม็ดฟู่ละลายน้ำนะคะ ซึ่งมักจะมีขนาดประมาณ 500 มิลลิกรัม แล้วก็ 1,000 มิลลิกรัม เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการกลืนเม็ดยาหรือไม่สามารถกลืนเม็ดยาขนาดใหญ่ได้นะคะ วิตามินซีมักจะอยู่ในรูปของเกลือเพื่อช่วยลดความเป็นกรดนะคะ ทานแล้วไม่ค่อยระคายเคืองกระเพาะอาหาร แต่หลายๆยี่ห้อมักมีน้ำตาลสูงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรเลือกซื้อแบบปราศจากน้ำตาล ข้อดีมักมีรสชาติดี ทานง่าย พกพาสะดวก เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการกลืนยาเม็ด รวมถึงผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของการดูดซึม แล้วก็สามารถนำไปชงกับน้ำผลไม้อื่นๆได้ด้วยนะคะ ข้อเสียคือมีราคาแพง มีความยุ่งยากในการเตรียม เพราะว่าต้องนำไปละลายกับน้ำก่อน และก็หลายๆยี่ห้อมักใส่น้ำตาลเข้าไปในปริมาณที่มากเพื่อเพิ่มความหวานนะคะ สำหรับเม็ดฟู่ละลายน้ำ เมื่อเม็ดยาสัมผัสกับน้ำจะทำให้เกิดเป็นฟองฟู่ ก่อนที่จะทานนะคะ ต้องรอให้ฟองหมดก่อน เนื่องจากถ้าเราทานฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นเข้าไปนะคะ ก็อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดแน่นท้องได้ รูปแบบต่อไปคือรูปแบบน้ำค่ะ แบบผสมที่อยู่ในเครื่องดื่มที่นิยมนะคะ ก็คือเครื่องดื่มที่มีวิตามินซี 200% ที่ให้วิตามินซีแค่ 120 มิลลิกรัมนะคะ ข้อดีคือรสชาติดีดื่มได้ง่ายทั้งในเด็กและก็ผู้ใหญ่ ข้อเสียคือราคาต่อขวดเนี่ยแพง มีน้ำตาล แล้วก็ให้วิตามินซีน้อย และหลายยี่ห้อส่วนใหญ่มักไม่มีขนาดวิตามินซีตามที่ระบุไว้ในฉลากนะคะ และก็บางยี่ห้อหาตรวจไม่พบวิตามินซีเลย ซึ่งสาเหตุน่าจะมาจากกระบวนการผลิตแล้วก็การจัดเก็บไม่ดี แล้วก็ทำให้วิตามินซีเสื่อมคุณภาพไปได้นะคะ เหมือนกับเราซื้อน้ำเปล่าดื่มอะค่ะ แต่ราคาแพงขึ้น และรูปแบบสุดท้ายก็คือรูปแบบสารละลายสำหรับฉีดนะคะ มีขนาด 500 มิลลิกรัม เป็นรูปแบบที่ไม่เหมาะสำหรับการใช้เป็นประจำทุกวันหรือป้องกันหวัดนะคะ เพราะต้องให้แพทย์หรือพยาบาลเป็นผู้ฉีดให้มักพบเห็นบริการฉีดวิตามินซีนี้ตามคลินิกเสริมความงามต่างๆนะคะ ข้อดีก็คือร่างกายดูดซึมวิตามินซีได้เกือบทั้งหมด เพราะเป็นการฉีดเข้าเส้นเลือด ข้อเสียก็คือราคาแพงโดยเฉพาะค่าบริการทางการแพทย์ในการฉีดแต่ละครั้งนะคะ และไม่สามารถฉีดทุกวันหรือฉีดบ่อยได้ จริงๆแล้วการดูดซึมวิตามินซีของร่างกายเนี่ยมีขีดจำกัด โดยจากการศึกษาพบว่าร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินซีในปริมาณต่ำได้ดีกว่าการทานวิตามินซีขนาดสูงในครั้งเดียวนะคะ อธิบายง่ายๆก็คือ หากทานวิตามินซีครั้งละ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมนะคะ ร่างกายจะดูดซึมวิตามินซีได้เพียง 50% จากที่ทานเข้าไปนะคะ ดังนั้นคุณควรจะทานวิตามินซีขนาดที่ต่ำกว่า 1,000 มิลลิกรัม ซึ่งก็คือขนาด 500 มิลลิกรัม วันละ 2 ครั้งเช้าเย็น แบ่งทานแบบนี้ค่ะ ร่างกายจะได้ดูดซึมวิตามินซีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ การทานวิตามินซีสามารถทานเวลาไหนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวก แต่แนะนำว่าอย่าทานตอนท้องว่าง ถ้าให้ดีควรทานพร้อมอาหารหรือหลังอาหารจะดีที่สุดค่ะ เพราะอาหารจะเป็นตัวช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินซีไปใช้ได้ และเป็นการป้องกันกระเพาะอาหารระคายเคืองจากกรดวิตามินซีด้วยนะคะ แล้วจะทานวิตามินซียังไงให้ได้ประโยชน์มากขึ้น ควรทานคู่กับอะไรได้บ้าง แนะนำว่านะคะ ควรทานคู่กับคอลลาเจนหรือกลูตาไทโอนค่ะ เพราะว่าจะช่วยสร้างความแข็งแรงของเนื้อเยื่อชะลอความเสื่อมของผิวพรรณแล้วก็ช่วยในการบำรุงผิวได้ดีขึ้นนะคะ วิตามินซีควรทานคู่กับอาหารที่มีธาตุเหล็กค่ะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยมีส่วนในการช่วยร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น ดังนั้นหากต้องการให้ร่างกายได้ธาตุเหล็กอย่างเต็มที่จากอาหาร อย่างไข่แดงเลือดหมูเครื่องในหมู ก็ควรกินกับผักที่มีวิตามินซีสูง เช่นตำลึงคะน้าพริกหวานบรอกโคลีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อาหารทุกอย่างทานน้อยไปก็ไม่ดี ทานมากไปก็ไม่ดี รวมทั้งวิตามินซีด้วยค่ะ เพราะถ้าร่างกายได้รับน้อยเกินไป ก็จะส่งผลต่อภูมิคุ้มกัน ทำให้เป็นหวัดง่าย เลือดออกตามไรฟัน ผิวพรรณดูไม่ผ่องใส เพราะวิตามินซีมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยชะลอความแก่ แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยค่ะ แต่ถ้าคุณทานมากเกินไปติดต่อกันนานๆ ก็อาจเกิดผลข้างเคียงอย่างเช่น ไม่สบายท้อง ปวดมวนท้อง ท้องเสียรุนแรง ปัสสาวะบ่อย เกิดแผลในกระเพาะอาหาร ป่วยเป็นโรคโลหิตจาง รวมทั้งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นนิ่วในไตได้ค่ะ ซึ่งหากคุณผู้ฟังต้องการทราบรายละเอียดก็ไปฟังในคลิปถัดไปนะคะ อย่างไรก็ตามหากจำเป็นต้องทานวิตามินซีในปริมาณที่สูงกว่ากำหนด หรือคุณผู้ฟังมียาที่ต้องทานเป็นประจำ วิตามินซีอาจไปตีกับตัวยาตัวอื่นๆได้นะคะ แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนจะดีที่สุดค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณผู้ฟังเอง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ